สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวนครดีซีทุกท่านนะคะ นครดีซีและชาวเฟซทุกท่านค่ะ ทางนครดีซีวันนี้นะคะ โอกาสดีเรามาทำราคาพิเศษสินค้า แล้วก็แนะนำสินค้าให้กับคุณลูกค้าได้ซื้อกันในราคาที่ไม่แพงสินค้าดี มีคุณภาพราคาพิเศษนะคะ วันนี้ขอแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ Philips ค่ะผลิตภัณฑ์ Philips นะคะ ตอนนี้เริ่มต้นเราจะมาดูสินค้าก็คือเตารีดแรงดันค่ะ เตารีดแรงดันนะคะ ตัวนี้จะมีสองส่วนนะคะ เป็นตัวเตารีดนะคะ เตารีดก็เป็นไอ้น้ำมีช่องนะคะ ไอ้น้ำออกมา แล้วก็ผิวจะเคลือบนะคะ รีด มันจะลื่นนะคะ ไม่ติดเสื้อผ้านะคะ ในส่วนของตัวเตารีด แล้วก็สายนะคะ มันจะเชื่อมต่อกับตัว แท้งน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของแท้งน้ำนะคะ เราสามารถ ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวแท้งนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วก็การทำงาน มันจะดึงน้ำออกมาตามสายนะคะ แล้วก็มาออกที่ตัวเตารีดนะคะทำให้ผ้ารีดเรียบเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลื่นไม่ติดเสื้อผ้า แล้วก็น้ำเนี่ยเราสามารถ ตัวนี้ความจุได้เยอะนะคะ ส่วนถ้าเป็นเตารีดไอ้น้ำทั่วๆไป เราจะใส่ในตัวเตารีด แล้วก็ใส่น้ำได้น้อยทีครั้งละน้อยแป๊บเดียวหมดเราก็ต้องเติมนะคะ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นแรงดันนะคะ ตัวนี้สเปคของเครื่องนะคะ ก็คือแรงดันตัวนี้คือแรงดัน ห้าจุดสอง บาร์นะคะ แรงดัน ห้าจุดสอง บาร์ น้ำนะคะจะออกมาตัวนี้ สองร้อย นะคะ สองร้อย กรัมต่อนาทีนะคะ สองร้อย กรัมต่อนาที รีดเร็วรีดเรียบนะคะ ประหยัดเวลานะคะ สมมติผ้าเป็นกองนะคะ เราใช้เตารีดธรรมดาเนี่ยเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นี่คือสมมตินะคะ ผ้าหนึ่งตะกร้าเราใช้เตารีดหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าคุณลูกค้าใช้เตารีดไอ้น้ำนะคะ คุณลูกค้าจะประหยัดเวลาผ้ารีดเรียวยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีนะคะ คุณลูกค้ารีดผ้าหมดเลยตะกร้าหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าประหยัดเวลาประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงด้วยนะคะ เรียบเร็วนะคะ เตารีดไอ้น้ำก็คือทำให้ผ้าเรียบเร็ว เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ที่เราทำเองเราไม่ได้จ้างซักนะคะ คือตัวนี้เหมาะในกับคุณแม่บ้านทุกๆบ้านนะคะ ว่าเตารีดของเรานะคะ สะดวกสบายประหยัดเวลารีดเรียบเร็วทันใจนะคะ นี่นี่คือรุ่นของ เตารีดแรงดันนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ตัวนี้ เรามีราคาพิเศษเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เตารีดแรงดันของเรานะคะ สเปคก็คือแรงดันของเครื่อง ห้าจุดสอง บาร์นะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจนะคะ ทักแอดมินเรามาหรือมาหรือว่าเข้ามาที่ร้านนครดีซีได้เลยค่ะ นะคะ